ท่านแม่ดูสิครับ
ไอ้บ้า
โธ่ไอ้เชี่ยแมว โธ่ไอ้เชี่ยแมว โธ่ไอ้หน้าหน้า โธ่ไอ้หน้าฮี
เฮ้ย
ผมรักทักษิณ ทักษิณขายชาครับ
มองส้นตีนอะไร
นายอยากกินเป็นข้าวต้มหรือ
ไม่แดก
เรื่องมึง
พอกินอิ่มแล้วก็
But what the hell, boy?
มองคุยอะไรมึง
อายาโนะ
ค่ะ อะไรล่ะคะ
ไอเดรัจฉาน
เพอเจ้าทำไปใหญ่แล้ว
ฉันขอโทษนะ ฉันพลาดท่าเขาให้แล้วนะ
ไอ้โง่ ไอ้โง่เจ้าโง่โง่จริงๆ
เอออะไรกันนะ
ไอ้หน้าหี
คุณอาเรีย ขอโทษนะคะ
เหี้ยอะไรของมึง
คุณอาเรียด้วยค่ะ
ไอ้นรกส่งมาการ
เหี้ย
โนโนอะกิริยาไม่งามเลยนะคะ
เรื่องกู
ฉันอยากจะขอโทษที่ได้ทำตัวเสียมารยาทไปค่ะ
พ่อมึงตาย
โธ่ไอ้เชี่ยแมว โธ่ไอ้เชี่ยแมว